เราทำงานอยู่ใต้ไฟอะค่ะ แล้วก็จะเป็นฝ้าแบบ
อ๋อ
อืม ก็สี่ห้าปีแล้วค่ะ
สิ
ตอนแรกไปเจอเพื่อนก่อนว่า
อ่า
เอ๊ะทำไมรู้สึกว่าแบบทำไมหน้าดีจังอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
ก็เลยถามว่า เออ เธอใช้ครีมอะไรอะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยลอง
นางก็เลยแนะนำมาว่าเป็นตัวนี้ค่ะ ที่ที่เรากล้าใช้ครีมอะค่ะ เพราะว่าเรา เจ็บมาเยอะอะค่ะกับครีมต่างๆ
อืม
ที่เราลองใช้มา แล้ว
อืม
ตัวครีมตัวนี้เราเห็นว่ามีใบ cer ต่างๆอะค่ะ ก็เลยกล้าลองใช้ดู ซื้อครีมพวกครีมลดฝ้าอะไรอย่างงี้มาลองใช้ดู
อืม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 เป็นยังไงบ้างคะ
หลายๆยี่ห้อมันก็จะเป็นแบบเหมือนสเตียรอยด์อะที่แบบหายแล้วพอเราหยุดใช้มันก็ขึ้นมาอีก
กลับมา
เราหยุดใช้เราไม่อยากแบบใช้ต่อเนื่องอะไรเงี้ยพอเราหยุดใช้มันก็ขึ้นมา แล้วก็ขึ้นมาหนักด้วย
อืม อ่า
เคยมีแบบตรงนี้เลยตรง
อืมอืมอืมเป็นยังไงบ้างคะ
หลายๆยี่ห้อมันก็จะเป็นแบบเหมือนสเตียรอยด์อะที่แบบหายแล้วพอเราหยุดใช้มันก็ขึ้นมาอีก
ค่ะแล้วใช้ตัว วาย แปด ไปแล้วอะค่ะผลลัพธ์ที่ได้อะค่ะมันชัดเจนเรื่องอะไรบ้างคะ
ก็หลักๆก็คือเรื่องฝ้าเลยที่มันจางลงเริ่มหาย
อืม
มันก็เริ่มแบบเหมือนเรียกว่าอะไรมันเริ่มกินเข้ามา
ลอย เริ่มลอยมา อืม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 
เก็บเข้ามา
อุ้ยแล้วนานไหมคะกว่าจะเกลี้ยงขนาดเนี้ยที่หนา
เอ่อสองเดือนค่ะ ก็จะมีคนทัก
ๆอ่า
อ่ะก็ใช้ในออฟฟิศแล้วน้องๆก็ในออฟฟิศก็แบบสาวๆทั้งนั้นอะไรเงี้ยเขาก็จะมาแบบเออพี่ทำไมหน้าดีขึ้นอะไรเงี้ยใช้อะไรหรือเปล่าคะอะไรเงี้ยเราก็เลยแนะนำไป
อ่า อืม